อันนี้นะจ๊ะ
อะไรเนี่ยเขาจะปล่อยแล้วนะ
เสื้อสาวอวบป้ายแพ้อะไรไปไหนก็ไปไป
ไปส่งของ
สาวหัวไปแพ้จ้า
ไปเลยพี่โต้งไปเลย
นี่
เสื้อสาวอวบป้ายแพะแบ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 ะ แพะเหลืองนะคะพี่แพะเหลืองนะ
แพ้เหลืองแพ้เหลือง
คนอย่างนี้วะ สีนี้ดิ ลูกไม้คลุม ลูกไม้
เดียว
สะดุ้ง สะดุ้ง
สะพายแรกนะสะพายแรก
ชีฟองเปิดไหล เรยองดอก21สวยมาก งานปักปักเรยอนอีกแล้วสวยมาก ขนมชั้นค่ะขนมชั้น
ใครหิวก็กินนะขนมชั้น
เชิ้ตสเกิร์ต
จัดไป
เขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้อ่ะสวยเชียว ลายลูกน้ำ
ลูกไม้ มาราย
มาดอยสะดุ้งดอกทิวลิป หรือเปล่า รถมารามุ
ตอนแรกมึงออกเลยปะ
ชุดนอนหมดเลยสีชมพู
เอาไปจัดไป
สีชมพู
สะดุ้งลูกค้าสั่งทัน ไม่เอา ชุดนอนขึ้นลาลามุกหมดเลยนั่นน่ะทั้งตั้ง
ชุดนอนไหนครับพี่
ชุดนอนสิงโตชมพูขึ้นลาลามุกหมดเลยถ่ายรูปก่อนนะ ลูกไม้สวยมากลูกค้าผ้าสะอาดกริบมากซื้อ2ลด500เหมือนเดิมนะ สวยสวย สวยสวยค่ะป้ายนี้ 2,500ดูลูกไม้ดิชมพู ใครรับลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ
สีครีมอ่ะสีครีม
ใครสั่งวันนี้ก็ส่งฟรีนะโอนวันนี้นะโอนวันนี้นะคะลูกค้าขาสะดุ้งค่ะไอ้ไม่ใช่ชีฟองค่ะงานไขว้ โต้งโทรศัพท์พี่โต้งอยู่ไหนอะ เปิดเครื่องเอาดูแชทลูกค้าให้หน่อยดิ กี่ลูกวะ
อยู่บนโต๊ะครับ
สะดุ้งสวยมากลูกค้าป้ายนี้สะอาดมากเลยแพะเหลืองนะคะลูกค้าแพะเหลืองดูงานก่อนเป๊ะเหมือนกัน ไหนพี่โต้งเปิดให้หน่อยดิ เปิดให้ฉันหน่อยฉันดู inbox หน่อยดู inbox ลูกค้าหน่อย สวยมากฉลุลูกไม้ค่ะ ดาวงานปัก สีแดง ปัก
ปัก
นี่ Walt Disney ว้ายพูดไม่ได้อีกแล้ว นี่
พูดไม่ได้นะเนี่ยขนาดไม่ได้นะเนี่ย
พูดไม่ได้แต่ว่าให้ดูได้
ขนาดไม่ได้นะเนี่ย ปักเลือดปักเลือดปักเลือด
งานแพะมาหรือยังครับ
12
งานอะไรนะ
แพะสวยมากเนอะโอ้แพะมาแล้วค่ะพี่แพะมาแล้วพี่ดาวแพะมาแล้วแพะสวย พี่ดาวชอบแพะ เอ้ยพี่โฟกชุดนอน12ลูกขึ้นลาลามูหมดเลย ลูกค้าเหมา แพะสวยเนอะพี่ดาว มาแล้วค่ะแพะมา ให้ดูทุกตัวแหละโชว์หมด ดอกบ้างพื้นบ้างนะคะปกติ ชีฟอง หนูแอบชอบงานอย่างเงี้ยไม่แน่ใจเรียกงานอะไรหนูว่ามันสวย
อับฉลุ
ฉลุเนี่ยป้ายห้อย พี่โฟกวางตั้งก่อนนะโฟก นี่สวยมาก
เนี่ยดูตัวนี้แปลกประหลาดดี สวยดี
แปลกประหลาดยังไงคะ
มีสองสี
สองสีสวยมากลูกค้าเป็น two-tone นะ
นี่โชว์ไหล่
ครึ่งหนึ่งสีหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งสีหนึ่งแฟชั่นมาก
วันนี้ใส่ข้างนี้วันนี้ใส่ข้างหนึ่ง
ชีฟองค่ะหันแบบวันนี้อยากจะอารมณ์เสียอีกวันหนึ่งก็อารมณ์ดีอย่างงี้
เออ ปาดไหล่โชว์ไหล่
อะไรเนี่ยป้ายห้อยเป็นยวงเลยลูกค้าค่ะ
นี่คืออะไร สะพายแรง
สะพายแรง
สะพายแรงสะพายเพชรนะ
ยังไงวะเนี่ย ลูกไม้ค่ะลูกค้ามีรูดตรงนี้ด้วย ยังไงวะเนี่ย
ซับ
รีวิววันนี้นะจ๊ะ
บอกเลย
มีซับนะคะตัวนี้มีซับนะลูกค้า นี่แฟชั่น เชิ้ตสก๊อต
มีฟองก็เยอะหน่อย
ฟองเยอะ มีงานได้ทำนะยายตา
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
ใช่ถูกต้อง
ตามกษัตริย์ก็นอนยังแม่งน่าสงสาร มันจะไปตรงไหนดี ตรงไหนลงดีวะเรา
ชีฟองค่ะแล้วก็มีปักเรื่องวิกวิกวับวับด้วยตัวนี้น่ารักเชียว
จะไปลงตรงไหนดีวะเนี่ย
เอตา
เพื่อนพี่ก็งง
ได้นะ
พี่ไม่รู้จะไปรูไหนแล้วน่ะ รูไหนก็ไม่รู้พี่ สงสารมินิบาบามินิพี่ไม่ได้ถ่ายสักที มินิเขาจะได้ บ้าน
เหมือนโดนแกล้ง
เออพี่ก็งงเขา ใส่ไปบ้าน
ชีฟองดำแล้วก็มีถัก ลูกค้าเห็นลายภาพป่ะไม่รู้สีดำไม่ค่อยเห็นเนอะตัวนี้สวยนะคะลูกค้าค่ะ
นี่ไปแอบถ่ายบ้านตรงนู้นวะ
แอบถ่ายบ้าง12นะ12 3
ไหนคอไหนหัว
ใครรับลูกรีวิวบอกนะคะพี่หนูส่งนะ แพ้ confirm ขอบคุณ
ยังส่งทันอยู่นะตอนนี้
ลูกค้าน่ารัก
เอฟ โอนเงินแล้วส่งทันอยู่นะตอนนี้
ดูสิสีหวานแหววน่ารักมากชอบ ยาว confirm ด้วย
โอเคเรียบร้อย โอ้โห
ช้าหน่อยนะลูกค้าช้าหน่อยช้าหน่อย
ก็ไม่กินข้าวเลย
เอาอะไรอะสั่งดิ
ไม่ต้องแล้วผมสั่งซื้อมาแล้ว
เดี๋ยวจ่าย
จะพูดพร่ำเพรื่อจริง
คนเลี้ยง
ที่เรียนทะเลทำใส่แค่ไหนครับอย่างละ70 บาท
นี้ใช่ไหม
ขอโทษครับขอโทษครับผมก็อยากไม่พูดเลยครับ
วันนี้มีเปิดเดทคละไซส์ไหมครับ ลูกค้าอยากดู
เดทสาวอวบเหรอคะ
เจ้าคละไซส์
ไซส์ เดทคละไซส์ปกติวันนี้สาวเอาวันนี้คละไซส์ไม่ได้เปิดอะพี่เดทคละไซส์
ลูกค้าสั่งของครับ
ลูกค้าสั่งของ
สั่งแล้ว กดเข้าไปเลย
ตอบไม่ทันระบอกตรงเดี๋ยวถือก่อนเธอ
สนใจแบบไหนแจ้งได้เลยครับ
พี่เลี้ยงข้าวเองนะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
พูดอย่างนี้
ผมพูดไปอย่างนั้นเลยครับ
คนเลี้ยงแพงแล้วเองชอบติดใจใช่ไหม
ผมขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
เลี้ยงของไม่แพงจำไว้
มันบุ่มนะบุ่มมันมาก
โอ้ตัวนี้สวยมากปักค่ะลูกค้า สวยเนาะ ปักทั้งตัวเลย นี่ เอ้ย มัด ติดมัดตรงมาแล้วตรงนี้ แน่
โอ้ สวยมาก
นี่คมแล้วนี่ผมฉันใช่ไหม
ตัวก็ไม่มาเลย
ผมฉันใช่ไหม
รีวิวส่งฟรีครับลูกค้า
ส่งฟรีใช่ไหม
ส่งฟรีจ้าเหมือนเดิมโปรเดิมๆ
ซื้อสองลด 500โอ้ยขายของถูก
โอ้ ย รถถูกก็ไม่
วันนี้มีเปิดป้ายส้มพัดไหมจ๊ะ
ส้มพัดหมดละจ้านี่เอาอย่างนี้เนี่ยนี่ก็มี
ไปแล้วจ้าส้มพัดเหลือเลย
ส้มพัดลูกค้าเกลี้ยงเหมา
เหมาหมดแล้ว ไม่มีให้เปิด
ใครรับรีวิวสั่งทางข้อความได้เลยนะครับ
2ลด500ใครสั่งวันนี้เอาลูกรีวิวลูกใหม่ ในวันเดียวกันนะ ส่งฟรีทุกคนนะคะ
อ้าวลูกใหม่ก็ได้ฟรีด้วย
เอาแล้วอะไรก็ได้มา
โอ้ยมาหมดดูลูกนี้เลื่อมลูกค้าออกงานได้สวยกิ๊บเก๋ลูกค้าคะ ชีฟองนี่โอ้ย
โอ้ยเป็นไรคะปวดฟัน
ปวดฟัน ขายดี หน้าอะไรวะอย่างเงี้ยพี่ปานนี่ เรียกว่าอะไร
ประมาณ 2-3 วันทักมาอีกรอบนะครับ ไฟส้ม2พัด
เสร็จกอรี่ส้มสองพัดเหรอพี่ ส้มสองพัดยังไม่มา หมด
รอก่อนนะ
มีคอตตอนสองพัด เขียวสองพัด โอ้ยสวยจ้างานตามหาวินเทจ
นี่ลูกไม้ข้างบน
พื้นยังใหม่เลย พื้นและที่ร้าน
เขาเพิ่งปูกระเบื้องใหม่ไม่ได้ใหม่ค่ะ
งบ5 บาท 10 บาท
เอาอะไรมากมายได้ขนาดนี้ก็ดีละ 5 บาท 10 บาท เป๊ะอะไรขนาดนั้น เนี่ยก็ปังแล้ว
นี่ก็ปังมากเลยลูกค้าเลอะฝุ่นเนอะ
ปังกว่านี้ก็มีที่เดียว
ฟองค่ะฟองชีฟองสวยใหญ่เบิ่ม
นี่
ใหญ่มากใหญ่น้อยเป็นเสื้อสาวอวบนะคะ ลูกค้านี่ชีฟองเปิดไหล่เซ็กซี่มาก
ใส่แล้วเซ็กซี่มาก
2 พัดตอนนี้เหลืองานอะไรมั้งครับ
งานไหนเอ่ย สองพัดเหรอพี่สองพัด สองพัดพี่อ้ำมีสองพัดตอนนี้มีเขียวสองพัดค่ะ แล้วก็คอตตอนส้มสองพัดค่ะ จ้ะ สองพัดมีพี่อ้ำ พี่อ้ำไม่ได้มาหาหนูนานแล้วนะเนี่ยเขียวสองพัดนี่เขียวได้ดวงใจของพี่มาใหม่ สีนี่แบบทะลุกระสอบจนหนูแสบตาต้องไปทำเลสิกเลยอะตอนเนี้ย
แค่นี้
ฉีกผ้าไปเลยฉีกผ้าไปเลยจะได้สบายใจ
ไปนี้นะจ๊ะไปนี้ไปนี้
ปลายแพะเหลืองนะครับ
แพ้เหลืองนะแพ้เหลืองแอะแอะแอะนะ
โอเคขอบคุณค่ะไซส์ธรรมดามี พี่จ๋าไซส์ธรรมดามีค่ะ เสื้อแฟชั่นไซส์ปกติมีนะหนูมีหลายป้ายเลยจะเอาป้ายโพลีหรือผ้าธรรมดา 2,500 บาทโปรโมชั่น ของถูกและดีที่นี่มีเยอะแยะอยากได้อะไร อยากได้อะไรบอกหนูนะคะพี่เดี๋ยวหนูส่งลิงก์รีวิวอยากเห็นรีวิวเหรอเดี๋ยวหนูส่งให้ค่ะพี่อ้ำแป๊บนึงนะโอเคขอบคุณค่ะ